โอเคครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับนะก็อยู่กับผมเอง Sharky นะครับและในคลิปนี้ก็จะมา spoil อัปเดตครับ โอเคครับ มาอยู่กันที่หน้า Sneak Peek นะครับนะ มีสองรูปที่ผมยังไม่ได้ทำคลิปไปนั่นก็คือรูปนี้กับรูปนี้นะครับ มาเริ่มจากอันง่ายๆก่อนเลยแล้วกัน อันนี้ก็จะเป็นโหมด หนึ่ง วี หนึ่ง นะครับนะ อัปเดตหน้ามีโหมด หนึ่ง วี หนึ่ง ก็ถือว่าดีเวลา พี วี พี กันจะได้ไม่มีใครมาแจมนะครับ เฮ้ อันต่อไปนะครับ รูปนี้เลย ยังงงอยู่นะ เออ ก็ดูไปหลายรอบแล้วแหละ แต่ก็ อ่า ยังไม่รู้ว่ามันจะมาแนวไหน นี่เลย มันเป็นดราก้อนอะไรอะ สีมังกรนะ อ่า แล้วก็มีให้กด equip กดใส่ แล้วก็มีทางซ้ายด้วยนะครับ ทางซ้ายก็จะเป็น หัว ร่างกาย ผม อะไรพวกเนี้ย เกี่ยวกับ เกี่ยวกับร่างกายอะ มีตา มีชุดเกราะ อันทางขวานี่ก็จะเป็น เอ่อ เหมือนรูปอะไรสักอย่างนะครับ แต่แอดมินเขาแบบ ทำให้มองไม่ค่อยเห็น มันเป็นตา เห็นแค่ตา แต่ก็ยังเดาอะไรไม่ได้ นี่ ตรงที่ให้ใส่นะ เหมือนว่ามันจะ อืม ปลดล็อก สาม สามฉายาเพื่อที่จะ equip ได้ เพื่อที่จะใส่ได้ อันนี้ปลดล็อก ห้า ฉายาเพื่อที่จะใส่อันนี้ได้ ดราก้อน คูลเลอร์ สีมังกร สีมังกร หรือว่ามันจะเหมือนอันนี้วะทุกคน เหมือนเหมือนกับฮาคิเกาะ ฮาคิเกาะที่มันใส่สีได้อย่างเงี้ย equip อย่างเงี้ย แต่มันไม่เหมือนนี่หว่า เพราะว่ามันต้องปลดล็อกฉายาปะ ไอ้รูปในอัปเดตอะ ฉายาอยู่ไหนวะ นี่ มันต้องปลดล็อก มันต้องปลดล็อกอันนี้ไปเรื่อยๆ ซึ่งผมก็ปลดล็อกไปเยอะแล้ว โอเค ก็น่าจะประมาณนั้นนะ ปลดล็อกสามฉายาเพื่อใส่อะไรพวกเนี้ย ไปทำ ไปทำฉายาเพื่อที่จะใส่ได้นะครับ แต่ก็ไม่รู้อยู่ดีว่ามันคืออะไรเว้ย มัน หัวข้อใหญ่ๆมันอ่านว่าสีมังกร โอ้ย ไม่รู้ฮะ <laughs> อ่ะ อันพวกนี้เราก็จะเคยดูไปแล้วนะครับ นี่เลยเป็นผลกวิตี้ตื่น อันนี้ก็จะเป็นอะไรอ่ะ การพุ่ง การแดชแบบใหม่หรือเปล่า อ่ะ สกิลผลพระตื่นนะครับ เฮ้ย อันนี้ก็จะเป็น skill ของอะไรสักอย่าง อาจจะเป็นผลปีศาจใหม่ก็ได้ โอเค King Legacy ก็มีประมาณนี้ โอเคครับ ก็มีประมาณนี้นะ ดูเหมือนว่ามันใกล้จะอัปเดตแล้วนะครับ ลุงพีเขาลงรูปนาฬิกาทรายไว้ เหมือนประมาณว่าใกล้จะอัปเดตแล้ว แบบรอนาฬิกาทรายหมดเงี้ยก็อัปเดตเออเท่าที่ผมเล่น King มาก็ก็พอจับทางได้อยู่นะ มันน่าจะใกล้อัปเดตจริงๆนะครับนะ เมื่อปีที่แล้วนะครับ King Legacy อัปเดตตอน ตอนตุลานี่แหละ ไม่ก็เดือนหน้าอ่านี่นี่อัปเดต สี่จุดแปด อัปเดตฮาโลวีน นี่เลย อัปเดตปีที่แล้ว อัปเดตวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมนะครับ อาจจะอัปเดตปลายเดือนนี้ ไม่ก็ต้นเดือนหน้านะ อันนี้ผมก็เดาเอา โอเค โอเคครับ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนละกันนะ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบครับ